สวัสดีค่ะ ชื่อออยนะคะ
คุณออยก็เสริมหน้าอกกับ Dreamclinic ไปครบสามเดือนแล้วเนาะ
เป็น Motiva ทรงกลมค่ะสามร้อยสิบห้ากับสองร้อยเก้าสิบห้าค่ะ
เรียนอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเรียนอยู่แล้วก็
ครับ
อยากเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองด้วยในการแต่งตัวอะไรเงี้ยค่ะแล้ว
อ่า
อืม
บวกกับที่ว่าแม่ก็มีอะไรมาให้แลกอะไรอย่างงี้เรื่องเกรดอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
เรียนดีแล้วก็จะ
<laughs> ใช่ก็ได้จะได้
ทำ ศัลยกรรมให้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
<laughs> อ้าวน่าสนใจ
อ่าแล้วเราเราเราเรียนทางนิเทศศาสตร์ด้วยเนาะคือเราก็เหมือนต้องทำงานหน้ากล้อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องแบบใช้แต่งตัวแล้วก็เต้นอย่างนี้ใช่ไหมครับก็เหมือนต้องใช้ส้นทรงหุ่นดีหน้าตาดีหน่อยอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อื
ครับอืม
มก็เลยตัดสินใจที่จะมาเลือกทำแล้วทำไมเป็นยังไงมายังไงถึงได้มาเลือกทำที่ Dreamclinic เล่าให้ฟังนิดนึง
อืมพอดีเพื่อนเคยทำที่เคยทำหน้าอกที่คลินิกอื่นมาแล้วคราวนี้ว่าเพื่อนเป็นคนที่มีเนื้อนมน้อย
ครับ ครับ
แล้วทำมาก็คือแบบเป็นเป็นบล็อกอะค่ะเป็นแบบใช่ค่ะเป็นแบบกลมแล้วแบบไม่มีเนินอะไรเงี้ยแล้วหนูก็เลยแบบคุยกับเพื่อนว่าหนูก็อยากทำบ้างอะไรอย่างนี้แต่
บอกเลยอ๋อ อืม
อืม
เพื่อนก็ไม่ได้แนะนำว่าให้จะไปคลินิกตัวเองที่ตัวเองทำมา
อ๋อครับอ่า
ใช่ค่ะแต่ว่าเพื่อนก็บอกว่าดูที่ Dreamclinic ไว้แต่
คือเขาทำเขาทำมาแล้วแต่ว่าดูแนะนำที่อื่นให้อ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะดูแล้วก็แบบพอทำแล้วก็หาดูไปเรื่อยๆแล้วสรุปคือเขาก็ดูที่ Dreamclinic เขาบอกว่าแบบหมออ่ะไปศึกษาเรียนต่อถึงแบบต่างประเทศกับการศัลยกรรมอะไรตรงเนี้ยค่ะก็เลยแบบว่าหนูก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวหนูดูที่นี่หนูก็เลยดูที่นี่ไม่ได้ดูที่อื่นเลยใช่
อืม อืม อื
แล้วก็ถ้าเป็นแบบเพื่อนบอกถ้าเป็นเรื่องของซิลิโคนMotivaเขาบอกแนะนำที่นี่ดีกว่า
ม อื
ใช่เพราะว่าที่
ม
Dreamclinic เป็น partner เป็นโมติว่า partner เนาะเพราะว่าเหมือนเป็นคลินิกที่ของโมติว่าเขารับรองว่าเป็นแพทย์เฉพาะทางซึ่งแบบอัปเดตข้อมูลของเขาตลอด
อืม อืม
อ่าซึ่งในประเทศไทยก็มีอยู่ไม่กี่คลินิกมีอยู่
อืม
อืม
เกือบจะที่เดียวแล้วล่ะตอนเนี้ยอ่า
ค่ะเพราะถ้าดูจริงๆก็มีรายการหมอสันขอเล่าเคยได้ติดตามไหมคะ
ใช่ เคยเคยดูค่ะ
จะมาทุกๆวันเสาร์
อ่า
ใช
เนาะ
ค
่
อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอัปเดตข่าวสารกันอยู่ตลอด
รับอืม ตอนมาปรึกษาใช่ไหมครับตอนนั้นที่บอกว่ามีจุดเด่นเรื่องของการได้ลอง
ใช่ ใช่ค่ะเพราะตอนถ้าเพื่อนหนูไปคลินิกอื่นใช่ไหมคะที่ที่ทำมาแล้วคราวนี้ก็เหมือนว่าเขาก็บอกว่าเขาอยากทำเท่านี้แต่ก็ไม่ได้แบบมี
คลินิกอื่นเนาะอ่า ครับ อืม
เป็นแบบซิลิโคนให้ลองแต่มีแค่แบบเป็นเสื้อให้ใส่อะไรเงี้ย
ให้ใส่เสื้อเฉยๆ
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ไม่มี
อ๋อให้ลองไหมซ้ายขวาซ้ายเท่าไหร่ขวาเท่าไหร่อยากจะเพิ่มอยากจะลดอย่างนี้เขามีให้ลองไหมครับบอกไหม
มันไม่มีค่ะเขาแบบพอสามร้อยก็ทำอย่างเงี้ยเขาก็
หรือหมอบอกว่าเท่านี้สวยก็สวยอะไรอย่างนี้ใช่
ใช่
อืม
ไหมครับอืม
ค่ะเขาบอกแค่นี้พอแล้วอะไรเงี้ยก็เขาก็เลย
อืม
อืม
เอาตามนั้นแต่พอหนูมาที่นี่ก็คือมีลองแบบว่าเนื้อนมเรามันไม่เท่ากันใช่ไหมคะเ
ใช่
อืม
ขาก็ลองซ้ายทีหมอก็ให้ลองขวาเพื่อจะให้
ครับ
อืม
มันเท่ากันใช่ค่ะหนูก็เลยไปเล่าให้เพื่อน
เท่ากันอ่า
อืม
ฟังเพื่อนก็บอก คลินิกตัวเองไม่มีแบบนี้
อ่
เสียดายแอบเสีย
<laughs>
า
ดายใช่
ใช่อาจจะ
อ่
ไหม
ได้หนูก็เลยบอกถ้าหนู
า
อืม
ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู
อ่าฮะ
อ๋อโอเคซึ่งตอนวัดในเคสของคุณออยนี่ถือว่ายากไหมคุณหมอหรือว่า
ก็มีหน้าอกบุ๋มอยู่ข้างหนึ่ง
อ่า
ซึ่งหน้าอกบุ๋มส่วนใหญ่จะบุ๋มไม่เท่ากันด้วยอ่ะอ่าเพราะฉะนั้นการต้องวัดให้มันดีๆเป๊ะไม่อย่างนั้น
อ่าฮะ
ใส่แล้วเดี๋ยวใส่ไซส์เท่ากันมันก็จะไม่เท่ากัน
ก็คือ ทรงสวยมากเอาจริงๆ
ก็จะชิดอ่ะนะจะจะชิดกัน
แต่เหมือนแอบเห็นถ้าดูใกล้ๆก็คือเหมือนหน้าอกจะไม่เท่ากันจริงๆเนาะถ้าดูจากไซส์
ก็ด้านนี้จะบุ๋มกว่า
อ่า
อ่าเนินหน้าอกข้างนี้จะดูน้อยลงไปกว่าเราก็เลยต้องใส่ข้างขวาด้านนี้ให้นูนขึ้นมามากกว่านะครับ
อืม อื ม
อืม
คือเนื้อเดิมคุณออยค่อนข้างมีเยอะใช่ไหม
มีเยอะนะมีเยอะสักสามร้อยซีซีอยู่แล้ว
ใช่มี
อื
อ่าหมอก็เลยว่าเราจะไปบวกอีกสี่ร้อยนี่ก็เยอะเกินไปนะ
ม อ๋อเพราะว่าเหมือนไซส์ตอนแรกที่ตั้งเป้าไว้คือ
อ่า
คือสี่ร้อยค่ะ
คือไว้สี่ร้อยเดี๋ยวรวมกันเป็นเจ็ดร้อยไงก็
อืม อ๋อ
เยอะไปแล้วบอกว่าเออมันแต่ว่ามันไม่ได้สำคัญว่าจะเท่าไหร่เจ็ดร้อยเยอะแปดร้อยเยอะหรือเก้าร้อยเยอะอะไรแต่ว่าขนาดตัวเราอ่ะมันสำคัญกว่า
อืม อ่าฮะ
บางครั้งนี่ดูเหมือนว่าเราจะใส่ได้เยอะแต่พอมาวัด
อ่ะ
ตามกระดูกตามสรีระจริงๆบางคนก็ได้น้อยอะครับเลยว่าถ้าใส่เกินไปอะมันก็มีปัญหาครับ
อืม
อืม
เกินออกข้างไม่ก็กลายเป็นนมแฝด
อื
เล็กไปก็ไม่สวยครับ
ม เห็นมีเล่าให้ฟังบอกเพื่อนๆมีคนที่ทำใหญ่แล้วไปถอดด้วยเลย
ใช่ค่ะตอนแรกหนูก็ตอนแรกหนูก็อยากได้สี่ร้อยใช่ไหมคะหนูก็เลยไปพอหนูวัดกับคุณหมอเสร็จแล้วก็จองอะไรเสร็จแล้วหนูก็เลยจิตตกนิดๆว่าจะเล็กไปหรือเปล่าอะไรเงี้
อืม
อือ
ย
สามร้อยเองอะไรเงี้ย
หือ
ใช่แต่พอคราวนี้หนูก็ไปคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยเพื่อนทำมาประมาณ
อ่า
สามร้อยเจ็ดสิบสามร้อยเจ็ดสิบใช่มันก็ไม่ได้ใหญ่มากหนูก็เฮ้ยมันก็ดีแล้วแต่คราวนี้เพื่อนบอกว่าแต่นี่ไปแก้มาใหม่นะทำแค่สามร้อยห้าสิบ
อ๋อ อ๋อ
อืมคือ
ใช่ก็คือ
อ๋อ
แบบลดลง
แบบลดลงมาอีกหนูก็ถามแก้ทำไมเขาบอกว่ามันใหญ่เกินแล้วก็ใส่หาเสื้อผ้าใส่ยากมากแล้วก็ปวดหลังด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อ
อืมใช่ก็เลย
ใช่
ข้อเสียเนาะอ่า
ใช่แต่ว่าอันนี้เราทำมาแล้วเราเป็นยังไงบ้างความเจ็บความดูแลตัวเองมันยากมันอะไรมากมายขนาดไหนไหม
ไม่ไม่ยากค่ะเราออกมาจากคีเอ่อห้องผ่าตัดวันแรกเลย
อือหือ
ก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้เจ็บจนแบบว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ลุกไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะเราก็เดินเดินได้ถือสายเดนก็คือเดินเข้าห้องน้ำทำอะไรได้ปกติเลยได้ดูแลตัวเองได้หมดเลยค่ะเข้าห้องน้ำกินข้าว
อืม อ๋อ
ลุกนั่งอะไรเงี้ยหนูก็ทำปกติ
คืออยู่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 คนเดียวด้วยหรือเปล่า
อยู่กับแม่ค่ะอยู่กับแม่อยู่กับน้องอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่เขา
ใช่
อืม
ไม่ต้องแบบมีคนพยุงหิ้วปีกกันดังไม่มีไม่ใช่ขนาดนั้นเลย
ไม่ไม่ต้องมี ไม่ต้อง ไม่มีไม่ไม่ต้องหิ้วปีกหนูเข้าห้องน้ำค่ะไม่มีใช่ค่ะก็แค่
เดินได้เองอืม
อืม
อาจจะคุณหมอบอกว่าไม่ให้เราใช้แขนในการยกตัวใช่หนู
ยกตัวอ่า
อืม
ก็จะลุกเข้าห้องน้ำหนูก็ให้เรียกแม่ให้มาพยุงหนูเข้าห้องน้ำแต่หนูก็เดินเข้าห้องน้ำเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าเขาช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ได้
อืม
ใช่
ว่าเจ็บมากสิบล้อทับนอนติดเตียงอย่างเงี้ยไม่ใช่
ไม่ไม่เจ็บ ไม่มี หนูอันนี้หนูสงสัยมากแบบ
มาจากไหนใช่ไหมเออ
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนสิบล้อทับเลยหนูก็เลย
เออ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อ
แต่พอตัวเองทำเสร็จหนูก็ก็ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ
อ่า เพราะถ้าเราทำสี่ร้อยก็อาจจะ
อ๋อ
<laughs> เพราะว่ามันใหญ่เกินน้อยตัวหนึ่งคือใหญ่เกินอีกอันหนึ่งคืออยู่ใต้กล้ามเนื้อแล้วบางอีกอันหนึ่งก็ทำใต้ทำรักแร้น่ะจะเจ็บกว่า
อ๋อคือบอก อืม อืม
อ
ทำรักแร้คือืแบบ
อืม
ม
ต้องฉีกกล้ามเนื้อนั่นแหละสิบล้อทับจริงของจริง
อ๋
แล้วทำใหญ่ด้วย
อืม
อ
ละบางที่นะ
อ่าก็คือคือคุณหมอก็คือจะบอกว่า มันขึ้นอยู่กับเทคนิคแล้วก็การ
อืม
เออใช่ครับอันผ่าตัดที่ดีถึงแต่ทำใต้ราวนมบางคนใส่ใหญ่เกินมันก็เจ็บนะจริงๆนะอันนี้ถ้าถ้าเทคนิคการตัดกล้ามเนื้อยืดเนื้อดีๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยเจ็บหรอกครับใส่สายระบายนี่ก็ช่วยนะ
ผ่าตัดใช่ไหมคะที่จะทำให้เจ็บน้อย อืม อืม อืม
สายระบายเลือดเนี่ยจะช่วยลดอาการบวมแล้วก็พวกเลือดข้างรอยช้ำแล้วก็ลดความเจ็บแล้วก็ลดพังผืดด้วยระยะยาวจะดีก็ดีทุก
อืม
อ๋อ
อย่างเลยอ่า
แต่หนูเห็นส่วนมากบางคลินิกก็ไม่ค่อยมีสายเดนแล้วใช่
อ่า
ใช่เขาบอกว่ามันรำคาญอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเพื่อความสะดวกไง
ไหมคะช่วงนี้ แต่ แต่หนูว่ามันมีก็ดีนะคะเราจะได้รู้ว่าเลือดเลือดของเราเสียออกเท่าไหร่ใช่
ออกเท่าไหร่ใช่ไหมอ่า
มา
อืม
มันมีช่วงสามวันจะเข้าวันที่เจ็ดอะค่ะไม่มีเลือดแล้วแต่ว่าหมอให้ใส่อยู่เพราะว่าหนูยังมีแบบน้ำเหลืองเป็นคนน้ำเหลืองไม่ดี
อืม อืมอืม
อ
อืม
ใช่ยังมีแบบเป็นน้ำเหลืองออกอยู่อะไรเงี้ย
ืม
อืมซึ่งมันเป็นข้อดี
ใช่
ใช่ครับคือแต่ละคนก็เลือดหยุดไม่เท่ากันถ้าเลือดหยุดเร็วสองสามวันหมอให้เอาออกนั่นแหละครับแต่ว่าบางคนนานก็ไปเพราะว่าปัจจุบันในคนทานพวกอาหารเสริมคอลลาเจนวิตามินอะไรทั้งหลายเนี่ยเยอะแยะเลย
อ่าฮะ อืม
ฉีดผิวอย่างเงี้ยครับทั้งหมดเนี่ยมีผลหมด
อืม
มีผลกับการหยุดเลือด
อืม
เออหรือบางคนเนี่ยก็สุขภาพไม่ได้แข็งแรงเลือดมันก็ไม่ค่อยหยุดครับบางคนเนี่ยเขียวง่ายช้ำง่ายอย่างเงี้ยถ้าไม่ใส่สายเนี่ยปรากฏว่านั่นแหละนมบวมนมเน่านี่ก็เจอเพราะไม่ใส่สายระบายนี่แหละ
อ่าฮะ อ่
อื
ครับอืมอันนี้
า
ม
ซึ่ง
ก็ไม่เราไม่มีเราเราไม่มีปัญหานี้เลย
ไม่มีค่ะ
นิ่มเร็วไหมเอ่ยครับ
นิ่มเร็วค่ะยังไม่ครบหนึ่งเดือนหนูก็รู้สึกว่านิ่มแล้วนะ
อื
ใช่
ม
แบบนิ่มแล้วก็พอจับแล้วก็เหมือนนมจริงอะ
อ่า
<laughs> เหมือนนมจริงชอบ
เนาะเพราะว่าที่มันก็คือเนื้อเดิมเราด้วยอะไรด้วยเนาะ
ใช่ครับยิ่งมีเนื้อเดิมเยอะก็ยิ่งนิ่มเร็วเนาะอ่า
คือ อ่าโอเคค่ะแล้วในเรื่องของแผลเป็นยังไงบ้างขอแอบดูแผลนิดนึงได้ไหมเดี๋ยวมีมีรูปอยู่นะ อ่
อืม
อ๋อแผล
า แผลก็ดูแลยากไหมคะอันนี้
ไม่ค่ะก็ทาทายาที่คุณหมอให้แล้วก็แปะพลาสเตอร์ค่ะ
อื ม
อันนี้ retouch หรือเปล่าเนี่ยต้องไม่มีนะโอ้
ไม่ไม่มีใช่ก็คือถ่ายมาเลย
ไม่ได้ retouch เพิ่งถ่ายเมื่อกี้ตัวนี้แหละเออ
มันก็จะอยู่บริเวณ
ก็ไม่เห็นเลยอ่ะก็จะดูว่าว่ากลืนไปกับเนื้อแผลที่ดีต้องอยู่ตรงรอยพับพอดีนะครับเพราะว่าหลายคนหลายที่เนี่ยหมอทำแล้วลอยลอยขึ้นไปข้างบนหรือไม่ก็ตกลงมาข้างล่างคือคือเขาไม่ไม่
อืม อืม
fix ตำแหน่งให้ดี
อืมซึ่งเวลาเราใส่เสื้อผ้าอย่างเงี้ยมันก็จะพับ
อืม
ใช่
มันก็
มันจะอยู่
ค่ะ
จะมองไม่เห็นแต่อันนี้ก็คือเป็นการถกขึ้นมานิดนึงให้ดูว่าให้ดูรอยแผลจริงๆว่าแผลมันจะอยู่ประมาณเท่านี้แล้วก็การเย็บการอะไรก็ดูเรียบเนียนดีทั้งหมดเลยนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวให้คุณออยฝากส่งท้ายแล้วกันว่าการที่เราได้เสริมหน้าอกที่
รอยพับพอดี
Dreamclinic ไปแล้วเรารู้สึกมัน fulfill มันดีขึ้นยังไงกับเราบ้าง
ค่ะก็ถ้าใครสนใจอยากมาทำที่ Dreamclinic หนูก็แนะนำนะคะเพราะว่าพี่ๆที่นี่พวกพี่พยาบาลเขาดูแลดีมากแล้วคุณหมอก็เป็นกันเองแล้วก็มีแนะนำว่าเราอ่ะควรจะใส่ไซส์ขนาดไหนให้เหมาะกับตัวเองค่ะตอนแรกเราตั้งเป้ามาใหญ่แต่พอเราเจอคุณหมอคุณหมอแนะนำในทางที่ดีให้เราเหมาะกับตัวเองอะไรเงี้ยใช่
อืม อืม
มันดีมาก <laughs> อยากให้มาค่ะ
โอเคค่ะ
อ่าครับ
ยังไงคุณหมอมีอะไรเสริมเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ อันหนึ่งก็คือถ้าเป็น Motiva ของเราเป็นทำ Motiva partner ครับตอนเนี้ย New New Normal ของเราอ่ะก็คือการผ่าตัดสองกล้องครับให้แผลดีแล้วก็แผลเล็กก็คือเราส่องหมดตอนเนี้ยถ้าเป็นโมติว่านี่นะก็คือใช้เป็นกล้องส่องที่เป็นไฟ
อืม อืม อืม
ก็จะทำให้ผ่าตัดได้ดีขึ้นแผลก็จะดีอย่างเงี้ยครับคุณภาพแผลดีขึ้นแผลเล็กลง
อ่า อือหือ
การผ่าแล้วก็พวกการบาดเจ็บของเส้นประสาทเส้นเลือดไม่ไม่มี
ก็จะลดลงอืม
ใช่หายฟื้นตัวไวอย่างนี้แหละครับก็ก็เป็นเทคนิคที่ตอนเนี้ย
อ๋อ
หลายๆที่ก็มาทำส่องกล้องกันเยอะแล้วแต่ว่าหลายๆที่ก็ยังไม่ได้ทำเนาะก็เลือกด้วยนะครับ
อ่า อ่างั้นก็คือการไขข้อข้องใจว่าทำไมคุณออยถึงหายไวเจ็บน้อยแล้วก็หน้าอก
ใช่
แผล
เข้าที่เร็วด้วย
แล้วก็แผลสวยอ่าครับ
อืมโอเคค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณคุณออยแล้วก็คุณหมอมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ